สวัสดีค่ะฝากอิงแลนค่ะสวัสดีสุภูสุคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มาได้กินข้าวค่ะ วันนี้น้องจอยมาเล่นด้วยพากันทำกับข้าวที่อยู่ในวิดีโอจอยเห็นละเฮ็ดกับข้าวสู้กันกินจ้าพี่น้อง
เอาวางตรงนี้ไหมมานี่
ถ้าหนูอยากกินน้ำหนูขอน้าจอยนะลูกนะ
มันจะ บอกนะจอยเด้อ
บอกน้าจอย มาจ้าใส่กรอกจากบ้านจอย ใส่กรอกเพิ่นเฮ็ดเองตำบักหุ่งแล้วก็
Mom, it looks like pearl.
<laughs> แล้วก็ไก่อบจ้ะน้องไม่ดีก็เขาชอบกินไข่ต้มแล้วก็เดี๋ยวเอาไก่สักหน่อยนะลูกนะ
เอาไก่เอาตรงไหนนางชอบกินตรงไหนอะพี่
กินเนื้อมัน
No ชอบกินก้น
กินเลยนะ
น้าจอยชอบกินก้นนะ
น้าจอยกินแล้วก้นน่ะลูก
น้าจอยชอบกินก้นไก่นะคะลองไม่รีมา
น้องเมลีชอบกินหนังด้วยไม่ใช่เหรอ
ชอบกินนี่
ชอบกินนี่ เอาอีกไหม
อันนั้นจ้า
เอาให้หลานก่อนจ้าเอาให้หลานก่อน
เออมามาพี่น้องมา กินอันอหย่างก็กับขิง
ไส้กรอก
ไก่กรอกกับขิง
มาจ้ะ มาเด้อทุกคน
ถึงบ่ละจอย
ถึง
ตามสบายเด้อคืออยู่บ้านเฮาเลยเด้อคืออยู่บ้านเธอเด้อ
โอ้ยจนขนาดนี้ไม่เหมือนบ้านตัวเองก็จะว่าไงนะ
สนิทกันปานนี่เลยอย่าเกรงใจ
เข้าถึงครัวแล้วเนาะ
อะไรลูก
กระดูกหรือเปล่ากระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนมากับพวกกินได้ลูกข่อย จะเป็นบ่คือแม่เนาะแม่นี่กินได้สู้กระดูก thank you ผักต้องมาก่อน
ต้องเอาผักให้แกจ้ะ แต่ที่ได้เยอะๆเลย
Thank you darling
แกจะได้ไม่ต้องขอจอยไง
จำก่อนจำเป๊ะๆก่อน
อันนี้ลูกอ่ะ
แม่
อ่ะจำเป๊ะ
ลีบทยาก
ไปเลยไป
กินเยอะได้ไข่นะ หนูกินเยอะเนาะลูกเนาะ เส้นด้วยพี่
เอาเส้นไหม ลวกเส้น เส้นยาวๆจอยว่าสิดีดเข้าตาจอยแล้วว่าซั่น
เดี๋ยววันนี้จะโชว์การกินเส้นแบบดิบใส่ลูกตาจ้ะเพื่อน
ใส่สิเมียงอันนี้วะนี่ใส่กรอก ใส่กรอกวุ้นเส้น
ข้าววุ้นเส้นหมูด้วยจ้ะ
กับพริกดิบ ที่จอยล้างไว้
นั่งพูดคนเดียวอ่ะ น้องไม่ได้พูดคนเดียวนึกว่าพูดกับใคร เล่นคนเดียวอ่ะจ้ะเพื่อน
นั่งไปเข้าห้องน้ำ
จอยต้องกัดเอาด้วยเดี๋ยวจะมันยาว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อยนะพี่เนาะ มีเพื่อนกินก็แซ่บจ้ะ
มีหมู่กินก็แซ่บ เป็นบรรยากาศได้กินกันนะจอยนะแล้วบ่ได้เจอกัน3 เดือนกว่า
คือไม่ได้เข้ามาในบ้าน
หมายถึง อืม
เข้ามาในบ้านจ้ะ
บ่ได้เข้ามาในบ้านนะ
เจอกันอยู่ข้างนอกจ้ะไปเดินด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ไม่สามารถที่จะเข้าบ้านกันได้จ้ะ
อืม
แซ่บบ่
อืม ตักเยอะๆเลยเด้อตำบักหุ่งตำหลายโพด
โอ้ย เยอะอยู่ได้หลาย บ้านนี้ขาดไม่ได้คือส้มตำ
ส้มตำ
บ้านนี้ขาดไม่ได้คือส้มตำนะเพื่อนนะตำอะไรก็ได้
อืมตำแตงตำ มะละกอตำถั่ว
อืม บางทีถ้าแกไม่มีไอ้หัวสวีทแกก็ตำแครอท
อืมตำแครอท
จอยนี่นานๆกินทีได้ถ้าอยู่บ้านจอยอะ มะละกอลูกนึงอยู่ได้เป็นเดือน บางทีก็เหี่ยวทิ้งไปเลยอย่างนั้นจ้ะเพื่อน
อืม มาพี่น้องมา
ๆขาดไอ้จอยเล็กเนาะ
เออเพื่อนใจเล็กอยู่แต่เพิ่นทำงานพอดีเพิ่นเริ่มแล้วตอนนี้
จ้ะพี่ลิน
บางที่เนาะเขาก็เริ่ม
เออ แล้วก็พี่ลินแกก็ทำงานจ้ะ
อืมพี่ลินก็เฮ็ดงาน
หรือป้าลินมาแล้วของเรานั่นแหละจ้ะ
เออ
เนาะจนเพื่อนๆเขาจะจำได้แต่ป้าลินมาแล้วเนาะ
ป้าลินมาแล้วเออป้าลินมาอีกแล้วจ้า
เออ สูดไม่ได้
จูดบ่ได้มันบ่
อืม ติดคอ <laughs> สูดไม่ได้นะเพื่อนๆนะจอยเป็นคนที่ว่าสูดเส้นไม่ได้พี่สูดได้ไหม
อืม
เหมือนคนที่เขาสูดกันน่ะเนาะ
อืม
จอยสูดไม่ได้จ้ะถ้าสูดปุ๊บมันติดเลย
เขาเจ้าสิสุ พี่บ่รู้ว่าเขากินแนวใดเออ
อืมเนาะ ของเราต้องกัดเนาะ
กัดพี่ก็ต้องกัดคือกัน
ไอ้ข่าวเขาบอกว่า ไอ้นี่เด้อ วันที่4เนี่ยร้านทำผมเปิดเนาะ แล้วก็โรงแรมก็จะเปิดตัว ร้านอาหารอะไรเงี้ยจ้ะ
อืม
เขาจะเริ่มแบบเปิดทุกอย่างละ
มาเด้อบัดกินบ่ปากบ่เว้าเด้อ
หิวอะดิ
อืม แซ่บ นี่เพื่อนกินข้าว น้องเมลี่คือโดน เข้าห้องน้ำ
ร้อนมากเลยวันเนี้ย
อืม มื้อนี้ร้อนแล้ว
แล้วบางคนเขาใช้ไอ้น้ำส้มนะพี่เนาะกินกับเส้นข้าวปุ้นเนี่ยเนาะ
อืม
ตะเกียบงั้นอะ เผ็ด
สอบใส่กรอกได้บาดจอยแซ่บ
กินสิกินข้าวเลย
มันก็ผัก ก็ทานเนี่ย
เสร็จยังเนาะสาวล่ะ
เดี๋ยวเราลงมานะ
ขิงจ้ะ
อ๋อเสร็จแล้วค่ะ ล้างมือไหมลูก
มา
ล้างค่ะ อะไร เร็วๆรีบมากินข้าวเลย กินข้าวเหนียวแล้วก็กินอะไร
That tastes like broccoli.
หืม อะไรนะ
จะไม่กินไก่
That tastes like broccoli.
มันบอกคือบรอกโคลีหรือพูดไป
น้องเมลี่ไม่เอากินไก่
น้องมันไม่กินไก่
ก็กินไข่
กินไข่ด้วยล่ะ
กินไข่กับข้าวไป นะกินเสร็จแล้วค่อยอยากจะทำอะไรค่อยทำเนาะ
น้องเมลี่เอา fork ค่ะน้องเมลี่ fork
นี่ดินี่ดิส้อมหนู
Did somebody use it?
Not
No ไม่มีใครใช้ของหนูหรอก
นาจอยใช้
น้าจอยใช้โทษน้าจอย <laughs> ฮะน้าจอยใช้
จ้า
โอ้ยของน้าจอยก็มีอยู่แล้วเนี่ยหนู
อันนั้น น้องไม่ได้เลยสิเป็นคนจังสิ อัน แบบว่าให้ใส่เอาอันนั้นนะจอยเอาขอออกให้ มันติดฟันแม่แค่ฟันออกให้แม่เนี่ย มาได้ กินเดียดเฮาเห็นไหมเจิมยอดเจิมเพิ่นมา
คือแบบว่าไม่อยากทำให้แล้วก็อ้างพวกมีแบคทีเรีย
เออ เออมีแบคทีเรียมีเชื้อโรคนี่สินะ บ่อยากกิน
เก่งมากลูก กินไข่จะได้แข็งแรง เนาะ
อาหารหลักไม่รีคือไข่
แล้วหนูจะได้ขี่จักรยานแบบไกลๆได้นะลูกเนาะ เก่ง หนูต้องกินอย่างนี้แหละ หนูดูดข้าวอ่ะนะ ชอบ
กินดีๆอย่าดูด เจ้าเอามาเคี้ยวข้างหน้าแม่บอกให้เคี้ยวข้างๆ
ไม่ชอบเคี้ยวข้างหน้า
มันไม่ใช่แบบนั้นลูกต้องเคี้ยวข้าง
เสื้อสวยนะเนี่ย
ๆสวยเนาะจ๋าเนาะ
One.
อืม
I tried to get it.
ใครแลนหนีเหรอบ้าเนี่ยเอ้า
ไม่อยากให้กิน
It says, "Don't eat me."
ไข่มีไอ้เท้าด้วยบ่ลูก
กินข้าวเหนียวต้องปั้นอย่างนี้เด้อเพื่อนๆเด้อมันจะได้ไม่มันจะเป็นก้อนแล้วมันจะได้ไม่ติดมือจ้ะ บางคนถามนะว่าทำไมกินข้าวเหนียวต้องอย่างนี้ กินถ้าจะกินข้าวเหนียวใช้ส้อมใช้ช้อนไม่ได้หรอกจ้ะมันไม่เข้ากัน เขาจะกินมือกันอย่างนี้เนาะ
แม่น
จิ้มเลยอย่างเงี้ยจ้ะ นึกถึงปลาร้าสับเนาะ แบบผัดสุกอะ
ตอนจอยซื้อมาเนี่ยปลาร้าสับมันแซ่บแซ่บ
เนาะ เหมือนพ่อแม่เราทำเลย
เออ พี่กิน บ่พออาทิตย์กับมื้อหมายถึงถ้ากินถ้าพี่ได้กินเนี่ยกินเกือบทุกมื้อ
ของชอบอยู่แล้วเนาะอะไรนะ
น้องเมลี่นั่งดีๆมาพี่เบิ่งนกมันมาลักกินอันเชอรี่ นกมาลักกินเชอรี่
เก็บได้แล้ว มันไม่สุกหวานไปกว่านี้แล้วพี่
มันบอก
มันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันสุกได้แค่นี้แล้วบางต้นมันก็จืดเด้อบางปีน่ะ ไม่ถึงน้ำไม่ถึงอะไรแต่ถ้าบางไหน ปีไหนถ้าฝนตกหนักๆเชอรี่ก็แตกเด้อพี่
แม่นบ่
เออมันจะเป็นลูกไม่สวย นี่แหละย่าจอยบอกจอยอ่ะ เธออย่าไปปลูกเลยเชอรี่อ่ะดูแลยาก ศัตรูเยอะย่าบอกจอยอย่างนี้แหละ อะไรศัตรูย่านกไง นกก็ลงก็ลอกไงแกบอก
ไม่ได้ค่ะ รีบกินจ้ะ นั่งกินดีๆนะคะกินข้าว แม่บอกหนูแล้วไงนั่งดีๆกินข้าวกินให้เสร็จ
น้ำ เอาไก่อีกไหม กระดูกอันนี้
กระดูกไก่
กระดูกปีก
พี่ชอบแฮนกระดูกมัน
เนาะคิดถึงไก่แดงๆบ้านเราเนาะ
เขาเห็ดจังไหนคือไก่หวานไก่แดงเนาะแซ่บ
จ้ะ พยายามทำก็ทำไม่คือเขาด้วยยาย
แม่นบ่
แต่ที่รู้ๆเขาผสมนั้นไอ้สีผสมอาหารแล้วก็น้ำตาลปี๊บอะจ้ะแล้วก็กระเทียมพริกไทยตามมาสามเกลือนะ แล้วหมักข้ามคืนอ่ะ แต่ที่นี่เราก็เก็บมันนั่งย่างปิ้งเนาะ
มีเพื่อนกิน กินแซ่บ
แข่งกันกิน
กินอาหารบ้านเรา ส่วนใหญ่พี่ก็กินอาหารแบบนี้แหละจอย
อาหารภาคของพี่อ่ะ
อาหารอีสาน ทุกวัน ถ้าไม่ได้ไปทำงาน
จอย ต้มกะทิไง ผัดกะเพราภาคกลาง อีสานก็กินได้แต่กินได้ทุกภาคจอยอ่ะ
พี่กินแล้วหมายถึงว่าพี่ ไม่นึ่งข้าวก็กินข้าวเจ้าแต่ว่าเป็นอาหารอีสานนะต้องมีตำ
อืม
ไข่ดาวไข่เจียวก็ว่าไป
อิ่มแล้วสินะ
อิ่มมาลูก กินเยอะๆ กินข้าวเหนียวด้วย
เอาอิ่ม แล้วอีกคำเดียวลูก ป้า
มันมีจะเอาน้ำปลาเหรอคะ
นี่ ของชอบของยายก็จะ นี่อ่ะ เอาต้มด้วย นี่
Thank you เมลี่ หนูจะเอาน้ำปลาบอกไปเอาไป น้าจอยเลยอยากน้ำน้าจอยบัน
บอกนะจอยนะว่าพอไหมอ่ะ
ไม่แม่ใช่ทำ
ไม่สายทำกูนะจอย จวนกูนะจอยจะเทใส่เยอะ
หนูไม่รู้
เออน้าจอยไม่รู้
นะจอยไม่รู้ใช่ไหมว่าหนูชอบทานอะไรโอแค่นั้นพอ
จ้า
นะจอยกะจะใส่ให้หมดขวดเลยลูก
หยดเดียว
เนาะ
เอาจ้ำทีนี้ลูก
ไม่เอาใส่หมดขวด
ไม่เยอะนะลูกเอากินไม่เยอะ
เขาบอกเขาเถียงได้แล้วนะเขาบอก
เอาตัวมีเอก
เขามีเอก
เดี๋ยวท้องเดี๋ยวปวดท้องเอาเยอะ
ท้องเสีย
ท้องเสียเห็นไหมได้ยินป่ะเพื่อนๆเอ้ย ฟังเอาเด้อ
ไม่ใช่น้องมิลลี่เอา orange
นี่เดี๋ยวลูกไอ้อย่างนี้
Orange
แม่ก็จะสอนลูกทั้งภาษาไทยและภาษาอีสานจ้ะ
ผสมกันไปอร่อย
นี่ได้ลูก orange juice
ทั้งไทยทั้งอังกฤษทั้งอีสานเนอะ
What's that?
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแม่ใส่ให้เมื่อกี้
น้ำปลา
น้ำปลาโอเค เขาบอกถูกนะ
ถ้ากินเยอะจะท้องเสียเห็นว่า
เขาบอกว่าทุ่งมีเอกเขาบอกอย่างนี้จ้ะ แต่นางไม่กินไอ้นี่เหรอ ซีอิ๊วขาวอ่ะ
ยังไม่เคยกิน จะให้ลองกินอยู่ น้องไม่ได้เอาเส้นไหมลูก
จอยจ้ำเอาเลยเด้อเพื่อนๆเด้อ
จ้ำรสจอยเอาเส้นนะลูกเนาะ
เอาค่ะ
เอาเส้นไหม
เอาค่ะ
เอาค่ะ
เดี๋ยวไปเอาจานใหญ่มามันจะได้กินง่ายๆ เอาเส้นตอนนี้หรือว่าจะกินที่หลัง
เอากินไฮที
เขาว่าอะไรนะ
น่าจอย stay all day.
จอยอยู่นี่ทั้งวันไหมมาเห็นน้องเมลี่ว่าเพิ่นอยากให้น้าจอยอยู่
น้าจอยน่ะเหรอลูกอยู่ทั้งวันหนูต้องกินข้าวก่อน
กินข้าวนี้ให้หมดก่อนลูก
ทำหน้าทำหน้า <laughs> เบะปากใส่ด้วยไม่
<laughs>
ต้องกินข้าวด้วยนะจอยจะอยู่ทั้งวันนะ
Can't.
จอบนกดิ ยินเสียงว่าจอย
Baby.
ยังไง
กินได้หลายเนี่ยจอยกินน้อยหน่อย
ค่อยๆกิน เห็นอ้วนๆอย่างนี้พี่ ยัดเอายัดเอาก็จะจุกดิ
แกแล้วกินหน่อยหน่อยก็ใช่หมายถึงเปรียบเทียบนะ
Hiss. Hiss. Hiss, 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 hiss.
กินข้าวเหนียวให้หมด
Hiss, hiss, hiss.
อ๋อไม่ได้ตื่นเต้นไม่น่าจอยอ่ะ
ตื่นเต้นอยู่แต่ก็หายตื่นเต้นแล้ว
Then mew mew too.
มีมิวไหมอะเอาลูกกินที่หน้าเหรอ
ไม่มีก็ตื่นเต้นค่ะเพิ่งไปหาเขา
อืม มิวมิว and the boy what he call
Christian, but they call him Chris. His name is Christian, but they call him Chris.
อะไรนะ Who call him you
คริสเตียน แต่ว่าเขาเอ่นว่าคริส
อ๋อ You play with มิวมิว ชื่อมิวมิวเหรอพี่
She likes disco, that we did yesterday.
ชื่อมูเรียวเพิ่นเอิ้นสั้นๆนะมิวมิเรียวนะมูเรียว
ชื่อเรียกยาก
ชื่อคล้ายๆยาเจ้าเลย
ยาก
ยาเจ้ามูริน
โมริน
แม่พูดมิวมิว
แม่เขาเรียกมิวมิวสั้น
เหมือนเมียวเหมียวเลยเนาะ มิวมิวเด็ก
เมียวเมียว
เมียวเมียว
ๆชื่อสั้นๆเป็นมิวมิวคนอื่น
เมียว
เพราะมันเรียกยากใช่ไหม
Hey,
มูเรียวว่าซั่น
เออก็ยังว่าอยู่ เออมิวมิวดีแล้วลูกนะจอยเรียกถูกมิวมิว เนาะ แต่ว่าแม่เขาก็พูดภาษาคือสำเนียงไปหมดไงเนาะ
พูดภาษาอังกฤษเป็น
อือฮึ พูดที่มันเหมือนสับกับสำลักหลานพูด
พูดภาษาฟิลิปปินส์
ไอเราก็พูดไทยนี่ก็ฟังเรารู้เรื่องนะก็พูดภาษาฟิลิปปินส์ รู้ไปหมดฮะ เก่งมากตั้งแต่ไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยนะอยู่บ้านเนี่ยเก่งภาษาไทยมากเลยจ้ะ เราพูดภาษาอังกฤษนางก็ตอบเราเป็นภาษาไทยจ้ะ ถ้าเราพูดเป็นภาษาไทยนางก็ตอบเราเป็นภาษาอังกฤษ
Do you want me to show you what I look like?
มาโชว์แม่อีหยัง
What I look like.
ขนมเอาให้แม่ดูสิลูก ว่านะจอยเอาขนมไหนให้หนูว่าหนูชอบนะขนมมาเอาขนมมาให้แม่ทรายดู ว่าขนมไหนหนูชอบเนี่ย
โอ้อร่อย
อร่อย
อร่อย
อร่อยนั่งเลยชอบชอบ
เนอะ sour cream and onion นางบอกนางชอบชอบ
It's like got green things on it.
อืม
อะไรอะไรมันมีอะไรสีเขียวอยู่
มันคล้ายๆพวกไอ้ herb อะ
โอ้เนียน
It's like the rainbow.
อ๋อ โอเคอ่ะ
หนูจะเปิดดังนะตรงเนี้ย
I put down.
อืม
So just write like that.
เออหนูจะเปิดดัง แล้วเปิดดังขึ้นมาเนี่ยนะจอยไม่ให้เล่นนะ
น้องไม่รีบเพื่อพูดนี่
เออเปิดนี่ <laughs> ปวดหัวก็เสีย
Now sound.
เนี่ยสับสนภาษา จอยงงละจอยเวียนหัวแล้ว
เมื่อเช้านางจะบอกว่า ในกระในอะไรนะในไอ้ถังนั้นอะ ขี้ม้า
เออ
เออถังขี้ม้า
จอยว่าขี้หมาว่าเถอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จอยก็ได้ยินว่ามัน เพราะว่า น้องอะพูดแบบว่าไอ้นี่นะเพื่อนๆนะขี้ม้ากับขี้หมาเนี่ยคือแบบ
มันใกล้เคียงกันดิ
เหมือนกันเป๊ะเลยแล้วเราก็ถามเขาใจมันใช่เหรอมันไม่ใช่ขี้ม้าเหรอน้องเมลี คือว่าตอนเราบอกว่ามันไม่ใช่ขี้ม้าหรือเพราะว่ามันเป็นดินไง
อืมอืม
เป็นดินที่ว่าแม่เขาปลูกอะจ้ะ
อืม
นางไปทำผสมไว้ให้แม่ปลูกอยู่
อืม
จากสวนหลายอย่างอยู่เนี่ย
นางจะว่าขี้ม้าแต่ว่าเสียงคล้ายๆขี้หมา
ไม่ใช่อะไร
น้าจอยตกใจว่าเอาขี้หมามาใส่ในถัง
มันก็ไม่มีหมานะเนี่ย น้องมารีลองพูดดิหมา
มา
มาจะเป็นภาษาอีสานไรกว่ามา
มา มา
ไม่ฝรั่งเขาจะพูดออกภาษาอีสานง่ายกว่า เพราะว่าภาษากลางมันจะเป็นม้าใช่ไหม
มันจะ
มันขึ้นสูงนะม้า คนภาษาอังกฤษเขาจะพูดแบบนี้ไม่มีขึ้นไม่มีลง
ใช่โดยสังเกตเห็นได้ฝรั่งเนาะเขาจะพูดภาษาอีสานชัดๆ
เออภาษาอีสานง่ายกว่าฝรั่งเห็นมาบอกน้องโอลิเวียพูดกันเหมือนกัน นางพูดภาษาอีสานได้ดีกว่าภาษากลางนะ
แล้วภาษาใต้บางคำนี่เขาพูดชัดด้วยนะ
อืม
แต่ถ้าพูดไทยนี่เนาะ
อืม จะยากสำหรับเขา
จะยากอยู่จ้ะแต่เขาฟังรู้เรื่องแต่ว่าถ้าให้เขาไปพูดให้ไทย ให้ได้เร็วนะสำหรับตัวจอยที่จอยเคยเห็นเพื่อนๆนะ หรือเพื่อนแฟนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะพูดภาษาอีสานนี่ได้เร็วมากเลยเพื่อนๆนะเร็วกว่าภาษาที่ว่าภาษาภาคกลางอะจ้ะ แล้วมันคำไม่ยาวด้วยนะ
เหมือนเมรีพูดถ้าภาษากลางม้าเมรีเขาจะพูด มางั้นสิง่ายง่ายกว่านะมา
คือเขาเอาช็อตๆนะจ๊ะเอาสั้นๆนะจ๊ะคือจะไม่ลากเสียงยาวมากเนาะ
อืม
คนก็เดินเยอะๆนะวันนี้ โอ้เมื่อเช้า
อากาศดีไงฝรั่งชอบแบบนี้เออแต่ว่าพี่ว่าร้อนเกิน
เมื่อเช้าว่าเพื่อนๆ
Look what George the Surfer Killer.
อ๋อ Peppa Pig อ๋อ Peppa Pig กันแหละลูกจอยเห็นเขาใส่ชุดเดรสกันอะชุดราตรีอะชุด
เขาจะไปไหน
summer dress อะ
อ๋อ
เขาก็แต่งรับ กับความร้อนวันนี้ไง
อืมอืมวันนี้ร้อนขึ้นสูงมาก
จอยนี่
Big
นี่แหละงามที่สุดแล้วชุดเนี้ย
What's he doing?
จอยเป็นคนที่ชอบใส่ชุดอย่างนี้ด้วยเพื่อนๆเด้อ
อืมแต่ชุดไหนก็งามเพื่อเรา
มันคือแบบมันสุภาพอะเพื่อนไม่ได้แก้ผ้าเดินก็พอแล้วนะเออ นั่นแหละ
She's the same. She's the same height.
เอาไปต้มจับฉ่ายนะ
I'm following her.
ใส่ผักกะหล่ำ
อืมพี่ก็ต้มกิน
เออแล้วใส่แครอทด้วย
ไอเวลาพี่อบไก่วันอาทิตย์อย่างนี้เขาจะไม่กินกระดูกพี่ก็เอามาต้ม
กินซะน่ะ
วันละเรียบบ่ายอิ่มเอามากินตอนเย็น
แล้วกินยามที่เราหิวกันอีกยังมีของหวานต่อเพื่อนๆแล้วก็ไอ้ของดองด้วยทีเนี้ย
อืม ยังมีของหวาน
อร่อยไหมของดองอ่ะ
อร่อย
แซ่บหลายด้วยเสียงเลยนะ เสียงตกใจเพื่อน
<laughs> เสียงอย่างบูดัง
เนาะโอ้โหอุทานซะเสียงดังเลย หนูได้ยินไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ได้ยิน
ไม่เห็น
ไม่ได้ยินใช่สิตาก็จ้องแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย ถ้านางเงียบนะเพื่อนนางมอบอยู่มุมนี้จ้ะ ชาร์จแบตแล้วเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ ทำถ้าแม่อนุญาตให้เล่นน่ะจ้ะทำต้องทำไอ้เรียนหนังสือ ให้เสร็จก่อน
หนังสือเสร็จก่อน
แล้วก็คือแบบ relax ก็คือมาเล่นโทรศัพท์ได้หรือดูทีวีได้จ้ะถ้าให้แต่เรียนอย่างเดียวเนาะเด็กประสาทกินเลย
เนี่ยมันบ่มีหมองบ่มีหมู่
อืม เออจ้ะ อยากไปเก็บสตรอเบอรี่กันเนาะน่าจะ
Oh my.
เดี๋ยวจะพยายามไปอยู่แต่ว่าเสาร์นี้มันจะเดะจะฝน
ฝนตกฝนตก
อิ่มแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละ
จ้ะ
กินได้ซ้ำนี่เลยเห็นบ่
ทำนี่ก็ต้องกิน
แต่ว่าจะกินหลายก็จอยพี่ไส้กินหลายก็จอยหลาย
อืมแน่นแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง
โอเคจ้า
เนาะพี่น้อง <laughs> โอเคบ๊ายบาย
บายน้องเมลี่
ไปปิดให้หน่อยจ้ามิลลี่
บา ย
Bye.